ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ AI กำลังเปลี่ยนการลงทุนอย่างไร AI และอนาคตของการลงทุน Algorithm Trading และ Robo Advisors จะเข้ามาแทนที่มนุษย์จริงหรือ วันนี้เราจะพาไปสำรวจพรมแดนใหม่ของการลงทุน ที่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI Artificial Intelligence ครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา AI ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นหลักในตลาดการเงิน ตั้งแต่การตัดสินใจซื้อขายไปจนถึงการให้คำปรึกษาส่วนบุคคล AI กำลังท้าทายบทบาทของนักวิเคราะห์ และผู้จัดการกองทุนที่เป็นมนุษย์ หลายคนกังวลว่า AI จะแย่งงานเราไหม หรือ AI จะช่วยให้เราลงทุนได้ดีกว่าเดิมจริงหรือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือสำคัญ 2 อย่างที่ AI สร้างขึ้นมา นั่นคือการซื้อขายด้วยอัลกอริทึม และที่ปรึกษาการลงทุนอัตโนมัติ เพื่อทำความเข้าใจถึงศักยภาพและข้อจำกัดของมันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เรามาทำความเข้าใจว่า AI ถูกนำมาใช้ในการลงทุนใน 2 รูปแบบหลักอย่างไรกันบ้าง เครื่องมือที่ 1 Algorithm Trading การซื้อขายด้วยอัลกอริทึม แนวคิด ระบบ AI ที่ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์และสถิติ เพื่อทำการซื้อขายหุ้นโดยอัตโนมัติ ในความเร็วระดับเสี้ยววินาที ตัวอย่างการทำงาน High Frequency Trading HFT AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารนับล้านชิ้น ความผันผวนของราคา และสภาพคล่องของตลาด และส่งคำสั่งซื้อขายได้เร็วกว่ามนุษย์หลายพันเท่า ทำให้สามารถทำกำไรจากส่วนต่างราคาที่เล็กน้อยมาก ๆ ได้ Sentiment Analysis AI สามารถสแกนสื่อสังคมออนไลน์ ข่าวสาร และรายงานบริษัท เพื่อวัดความรู้สึกของตลาดต่อหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง และทำการซื้อขายก่อนที่ตลาดจะรับรู้ข่าวสารนั้นอย่างเต็มที่ ผลกระทบทำให้ตลาดมีสภาพคล่องสูงขึ้น แต่ก็เพิ่มความผันผวนอย่างรุนแรงเมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เครื่องมือที่ 2 Robo Advisors ที่ปรึกษาการลงทุนอัตโนมัติ แนวคิด แพลตฟอร์ม AI ที่ใช้แบบสอบถามความเสี่ยง เพื่อสร้างพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับบุคคลนั้นโดยอัตโนมัติ และทำการ rebalance ปรับสมดุลให้สม่ำเสมอ ตัวอย่างการทำงาน Personal Portfolio เมื่อผู้ใช้งานระบุเป้าหมาย เช่น เกษียณ และระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ Robo Advisor จะใช้ AI เพื่อเลือกสัดส่วนสินทรัพย์ Asset Allocation ระหว่างหุ้น ตราสารหนี้ และทองคำที่เหมาะสมที่สุด Low Cost Robo Advisors ส่วนใหญ่เก็บค่าธรรมเนียมที่ปรึกษาที่ต่ำกว่าผู้จัดการกองทุนที่เป็นมนุษย์มาก บางครั้งต่ำกว่า 0.5%ต่อปี ผลกระทบทำให้การลงทุนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่มีเงินทุนจำกัด วิธีใช้ AI อย่างชาญฉลาด ในฐานะนักลงทุนรายย่อย เราไม่จำเป็นต้องพัฒนา AI เอง แต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากเครื่องมือนี้ได้อย่างชาญฉลาดครับ 1. ใช้ Robo Advisors เพื่อสร้าง Core Portfolio ที่มั่นคง สร้างวินัยอัตโนมัติ หากคุณเป็นมือใหม่หรือไม่มีเวลาติดตามตลาด จงใช้ Robo Advisors ในการจัดการ Core Portfolio ส่วนใหญ่ของเงินลงทุน เพื่อให้คุณได้พอร์ตที่กระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม และมีการ rebalance โดยไม่ต้องใช้แรงงานสมอง ประหยัดต้นทุน ค่าธรรมเนียมที่ต่ำของ Robo Advisors เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี จะช่วยให้ผลตอบแทนสุทธิของคุณสูงกว่าการใช้บริการกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมสูง 2. ทำความเข้าใจข้อจำกัดของ AI The Human Element AI ไม่มี Common Sense AI เก่งในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ quantitative data แต่ยังไม่เก่งในการวิเคราะห์ปัจจัยเชิงคุณภาพ qualitative factors เช่น การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย การเมือง หรือความคิดสร้างสรรค์ของผู้นำบริษัท อย่าให้ AI ครอบงำทั้งหมด ในช่วงวิกฤตที่ตลาดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก AI อาจตัดสินใจขายตามสัญญาณอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับนักลงทุนระยะยาว ในฐานะมนุษย์ เราต้องใช้สติและความเข้าใจในมูลค่าพื้นฐานของสินทรัพย์มาร่วมตัดสินใจด้วย 3. อัปเกรดทักษะตนเอง Future Proof Your Skill โฟกัสที่ Why มากกว่า How AI จะดูแลเรื่องวิธีการซื้อขายได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มนุษย์ยังคงต้องตัดสินใจในเรื่องทำไม ถึงลงทุน และเป้าหมายคืออะไร ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความเสี่ยง การวิเคราะห์เชิงคุณภาพ และการวางแผนชีวิต จึงยังเป็นทักษะที่ AI แทนที่ไม่ได้ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ 3 ข้อเกี่ยวกับอนาคตของการลงทุนในยุค AI ไว้กับผู้ฟังทุกท่านครับ 1. AI คือผู้ช่วยไม่ใช่ผู้นำ AI เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และสร้างวินัยในการลงทุน แต่อย่าปล่อยให้ AI ตัดสินใจในเรื่องของเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ 2. เทคโนโลยีลดความไม่เท่าเทียม Robo Advisors กำลังทำลายกำแพงของค่าใช้จ่าย ในการให้คำปรึกษาทางการเงินทำให้การวางแผนการลงทุนที่มีคุณภาพเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน 3. ความเข้าใจชนะความเร็ว ในขณะที่อัลกอริทึม trading เน้นความเร็ว มนุษย์ควรเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในบริษัทที่ลงทุน เพราะความรู้พื้นฐานที่มั่นคงเท่านั้น จะทำให้คุณรอดพ้นจากความผันผวนของตลาดในระยะยาว ขอให้ทุกท่านใช้ประโยชน์จาก AI เพื่อยกระดับพอร์ตการลงทุนของตัวเองนะครับ ขอขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ